ถ้าใครไปซื้อเทียนน้ำมนต์บ้านคุณหวีมาให้สัก มัดหนึ่งเถอะ ถ้าไปซื้อเทียนมาให้หน่อยเทียนยกมัดมาเลยมัดถ้าไม่มีก็เอาดอกดอกมาเก็บสองดอก ให้หมอทำน้ำ
ขออนุญาตกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ หลวงพ่อและพระอาจารย์เจ้าวาด สาธุสาธุ ข้าแต่พระเสื้อตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ อันว่านมัสการปริสดา ธุลีกร สิบนิ้วของข้า พระเจ้าประนดน้อมขึ้นเหนือเสียนสิรอยรอด ด้วยเทพพยุดาเจ้าทรงเปรมปร พระโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เรื่องเดชอีกท้าวไทยเทเวศทั่วที่สาจะขอเชิญลงมาข้าพเจ้าจึงตั้งเป็นสักเค กาเมจรูเป คิเรเส คารตเต ทันตลิเค วิมา เน ทีเประเท จะคาเมตรุวนาคหาเน เคหะวะทงมิเขเต ภุมมาชยันโต เทวาชลทลาเวสเมยาคาคันธา พนาคา ติฐานตาสันติเกยัง มุนิวารวจนังสาโทเม สุนัน โต ธรรมสวนกา โล เฮยามพระทันตา ธรรมสวนกาโล เฮยามพระทันตาธรรมส วนกาโล เฮยามพระทันตา เทพสามลาปีพาดการกล้วยเจ้าขา ช่วยบรรเลงเป็นเพลงสาธุการต้อนรับเหล่าเทพเทวดาณบัดนี้ด้วยเถิด เจ้านาคนำกลวยลงวางที่พานครับ เสร็จแล้วกราบลงไปที่หมอนสามครั้งโดยพร้อมกัน เสร็จแล้วนั่งประนมมือขึ้นในช่วงแรกนะ สาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สีโลเมพุทธเทวัญญาณราเตพระมาเตวตาหันเทปรเมสุราปาเทภาเวสุนจวาสัมมสัมมาประสิทธิเม อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาม ลูกขอไหว้ พระอิศวร เออ ย อาดิศร เอย ไหวนารายณ์สี่ก่อน ไหวพระพรหม สาธุสาธุ สิริสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่พี่น้องญาติธรรมทุกท่าน บัดนี้ พิธีการเป็นมงคลได้เริ่มต้นขึ้น ที่ข้าพเจ้าสมมติพาหมอบีมพุทธวัฒน์จะขอประกอบพิธี การนั้นเป็นมงคลให้เจ้านาคทั้งหกในครั้งนี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีสาธุสาธุ เอ่ยไหว้คุณพระรัตนตรัยเอ่ยเอ่ยบิดามารดา เอ่ยไหว้ครู อาจารย์เอ่ยประสานสุข ไหวตำรับตำราการทำขวัญนาค ของอาจารย์ลือชาลูกชินราช พ่อครู สังเวียน ไหว้ ครูอาจารย์หรือยังขอจงมาประสิทธิให้ข้าพระเจ้า